เหลือก้าน อาหารบ้านๆครับ นี่ผสมมาหน่อยมาจากเงื่อน แข้งไก่ใช้หมูแดง มาครับเตรียมกันข้าวเช้า สมประกาศ เหลือแต่ผู้มักนะครับ ผมมักกินแบบสีๆง่ายๆ นี่หนักๆหนักๆ มากินข้าวพ่อมาลูกมา ห้องแขก อืม เจอเหมือนที่แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเขามาเป็นกำลังใจให้นะครับ จะไปเรื่อยๆบ่ฟ้าวแล้ว นั่งเบิ้งอันคลิปกัน มีแต่คนสอนจะสิเสื้อผู้ใดโอ้ย ผู้นั้นว่าจังสั่นผู้นั้นว่าจังสี่โอ้ย มีแต่คนสอนเลยเปิดไปในคลิปเดียว ข่อยบ่ฟ้าวนะครับข่อยไปเรื่อยๆ บางคนบ่มีรายได้สามารถสอนเหรอ ง่วงใจตาแตกเลย ผมว่านะตั้ม ผมว่านะคิดตั้มหลักทฤษฎีของคณิตศาสตร์ความน่าจะเป็นตั้มบรรทัดที่แปดวรรคที่สองนี่นะ ขันมันหาง่ายเป็นนั้นก็สิรวยหมดบ้านหมดเมืองแหละข่อยว่า แม่นบ่ ขันมันได้ง่ายเป็นนั้น มันจะมีหยังซับซ้อนกว่านั้นล่ะผมว่า เฮ็ดไปเรื่อยขอให้มาให้กำลังใจเรื่อย มีคนคอมเมนต์ผมก็ดีใจเลยครับ แล้วก็ตัวจะเขาบอกอีหลี <laughs> ในเรื่องที่มือบ่อยากเขาไปเบิ่งเลยบ้านเนี่ย มีแต่วิชาการอ่อยต่อยมายื่นบอกบอกอยู่ งง มาครับที่เขาเหมือนบ้านเลยล่ะ ช่วงนี้ได้ออกไปข้างนอกเลยครับ หรือบ่มีสถานที่ข้างนอกไทยเบิ่งเลย อืม อร่อย จ้า อืม อืม สมผักกาด พริกน้อย เดี๋ยวแต่ผู้มัก ผู้มักแบบนี้ละง่ายขึ้นมือ หนึ่งบกเปื้องสอน สองอย่าได้หน่อยได้ง่ายแกเฮ็ดเอา สามบกกัดสอนถ้ากัดถึงมือของ มันเสือเฮ็ดคลิปถ้าไปคิดแล้วเฮ็ดอีหยังอีหยังมันปวดสมองกินหยังกับทายตัวนั้นล่ะ เด็กก้าน แต่ผสมพัก เป็นหน่วย ไก่มดแดงกับแซ่บ เขากินมัดเครื่องหมอได้ครับ ว่ากินเล่นๆได้ ข้อหวยอย่าผ่าเด้อสิพาไปเบิ่งเสาหลักกิโล น่าจะเป็นวันเสาร์คิดว่าเพราะเลขมันออกวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ด เพื่อเป็นแนวทางเล่นตลาดหุ้น ซื้อตลาดหุ้น หลักกิโลเพราะช่วยฟัง ก็สิครั้งคัก แต่ก่อนมองเก้า มันถูกดูหลาย พอถูกดูหลายปั๊บนี่ จะมือหวย ให้ลูกน้องไปทั้ง หลังจากนั้นมากก็ถือเต็มๆเลยสองสามงวดมั้ง เจ้าที่เจอเจ้าเจ้าพ่อที่ล่ะเจ้าพ่อมาหัง <laughs> เอามาอยู่หมองไม่ถือลายเก่าแต่มันเคยไปเพื่อดอก เด็กก้างครับพ่อหนาแซ่บเอ้ยอันนี้เป็นชุดประจำเผ่าด้วยครับร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิลูกโอ้ยังแบดเซตยังบอยเธอไม่กินข้าวเหนียวข้าวเจ้าแม่นบอกร้องไงลูกอืมแมนจังไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ไปติดตามเพจผมนำเด้อเพจผมชื่อว่ากินกินไปไป Channel ขอบคุณครับ